สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในเกมนี้นะคะจำไม่ได้แล้วจำชื่อเราไม่เคยเล่นมาหลายปีเลย โอเคนะคะ ก็กดตรงนี้ใช่ปะ ก็เลือกด่านใช่ไหมทุกคนใช่ปะ ถ้าอยากเลือกตอนไหนตอนนี้ เออ ใช่ปะ ใช่ปะ เอ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค ทำเธอลำบากใจฝันที่เราได้เจอมันคงไม่วาดไว้ ลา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  ลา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 ลัน ลันลันลัน ลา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 ลัน ลาลาลันกันลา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 ลันลันลาลาลาลันลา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  โอ้ว้าวเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีหนุ่มด้วย เฮ้ยหนุ่ม หนุ่มมีลูกตอนไหนอะ โค้งตรงไหน What the hell อ๋อจำได้จำได้ หนึ่ง พี่ เออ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  โอเค อันนี้เราเล่นกากไปหน่อยนิดนึงใช่ไหมทุกคน พี่ เอ้ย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  เอาทุกคน เอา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 เป็นไรปะเนี่ย สปีดอปตอบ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  yes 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 speed this speed up นะ yes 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 that thing right that's thing up seven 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 หนูอาจจะใช้กับเพื่อนไปนิดนึงนะคะ เพราะหนูน่ะเป็นเด็กที่ขี้ขลาดใช่ไหมทุกคน ใช่แล้วหนูเป็นเด็กที่ขี้ขลาด อ่ะเจ็บจ้าเจ็บเจ็บ ตือเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นตังเมตังเมเธอเป็นไรเนี่ย วี มาแล้วจ้า ทำยังไง เองทั้งนั้น เป็นอะไรมากระซับเออว้าวไปถึงชาติหน้าแล้วเว้ยอ้าว ไป ไป แม่เบาๆหน่อยหนูจะถ่ายคลิป โอเค ตรงนี้ เฮ้ยเขาจะเข้าเส้นชัยกันแล้ว รีบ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 สปอร์ตเลยสปอร์ตเลยไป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 ให้มันได้ไปให้มันได้สิ โถแพ้อะ โถ ฉันตกต่ำสุดเลยอะ ทำไมฉันไม่ได้เข้าเส้นชัยโถ แพ้เลย โอละรวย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 บัมบาลาลัม โอเคคลิปจบไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย